ตอนที่ 12 ตรวนรักนิรันดร์ แสงแดดอ่อนยามเช้า สาดเข้ามาในออฟฟิศชั้นสูง ความเงียบสงบที่เคยขมุกขมัวเต็มไปด้วยความหวาดระแวง กลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความมั่นคง กริชถูกเปิดโปงและโค่นล้มจากตำแหน่ง หุ้นส่วนผู้ทรยศถูกตรวจสอบและถูกลงโทษ บริษัทกลับมามั่นคงอีกครั้ง ทีมงานมีรอยยิ้มและความเชื่อมั่นในอนาคต คีเดินเข้าไปในห้องทำงานที่เวฟกำลังจัดเอกสาร เวฟ เสียงทุ้มเรียบแต่หนักแน่น ครับ เวฟเงยหน้ามอง สีหน้าเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยแต่ยิ้มบางๆ คีก้าวเข้ามาใกล้ จับมือเวฟแน่น ดวงตาคมมองลึกเหมือนจะสื่อถึงความรู้สึก ฉันอยากให้คุณเข้าใจ ความสัมพันธ์ของเราไม่ใช่โทษทัณฑ์ หรือข้อผูกมัดใดๆ เวฟเลิกคิ้วมองด้วยความสงสัย คีถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น นี่คือตรวนรักที่ฉันเลือกผูกไว้กับคุณ ตลอดไป เวฟหัวใจเต้นแรง น้ำตาคลอเบ้า ตรวนรัก เขาพูดเสียงเบา ใช่ คียิ้มบางๆ มือหนากุมมือเวฟแน่น ไม่ว่าอนาคตจะมีอุปสรรคอะไร ฉันก็จะไม่ปล่อยมือคุณ เวฟก้มลงซบมือคี แววตาเต็มไปด้วยความรักและความมั่นใจ ผมก็ไม่อยากให้คุณหายไปไหนเหมือนกัน ท่ามกลางแสงแดดและความเงียบสงบ ทั้งสองก้าวเข้าใกล้จับมือกันแน่น ครั้งนี้ไม่มีเกมธุรกิจ ไม่มีการทรยศ ไม่มีความกดดัน มีเพียงความรัก ความไว้ใจ และตรวนรักนิรันดร์ที่ผูกพวกเขาไว้ด้วยกัน ทั้งคู่ยิ้มให้กัน พลางวางแผนชีวิตและอนาคตร่วมกัน ไม่ว่าทางใด พายุใด หรือใครจะเข้ามาขวาง หัวใจของทั้งสองคนจะอยู่ด้วยกันเสมอ